สวัสดีค่ะ แนนค่ะ วันนี้นะคะแนนมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ จากโชว์รูมตี๋รถสวยนะคะ มาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้ทราบกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถมือสองไว้ใช้งานกันนะคะ โชว์รูมตี๋รถสวยของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่รังสิตคลองสองธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะ ติดกับตลาดพระรูปนะคะ ตอนนี้นะคะโชว์รูมของเรามีโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะคะรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ ในโชว์รูมของเราลดราคาจากป้ายทันทีเลยนะคะ สองหมื่น บาทนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ในวันรับรถนะคะ เรายังมีเงินสดนะคะ แจกให้กับลูกค้าไปฟรีๆเลยอีก สองหมื่น บาทนะคะ รวมมูลค่ากว่า สี่หมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ให้รีบเข้ามาจองเลยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะ จะมีอยู่ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงแค่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ คอมเมนต์เบอร์โทรนะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวแนนจะติดต่อกลับไปนะคะ หรือโทรเข้ามาติดติดต่อเข้ามาหาแนนก็ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะที่โชว์รูมของเรานะคะรับจองแล้วก็จัดไฟแนนซ์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้รถมือสองนะคะ ไว้ใช้งานกันก็เข้ามาชมกันได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องคุณภาพรถนะคะ รถของเรานะคะ มีคุณภาพแน่นอนนะคะ มีการรับประกันนะคะ ระบุไว้ในสัญญาชัดเจนค่ะ หากลูกค้าซื้อรถจากโชว์รูมของเราไปนะคะเราไปพิสูจน์พบได้ว่ารถเนี่ยพลิกคว่ำชนหนักนะคะ น้ำท่วม ไมล์ไม่แท้นะคะ เรายินดีรับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีประกันในเรื่องของช่วงล่างนะคะ เครื่องเฟืองท้าย ระบบแอร์ระบบเกียร์อีกนะคะ ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะพาทุกท่านนะคะ มาชมนี่เลยค่ะ Suzuki Swift New หนึ่งจุดสอง จี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ สีเทา คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ล้อเป็นล้อแม็กนะคะ แต่งขอบ สิบห้า นะคะ สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะสนใจมาจองภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ จาก สี่แสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ก็จะได้ส่วนลดไป สองหมื่น บาทนะคะ ก็จะเหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วในวันรับรถนะคะ ลูกค้ายังได้รับเงินสดอีก สองหมื่น บาท ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่อยากรับเป็นเงินสดนะคะ อยากจะใช้มาเป็นส่วนลดเพิ่มก็ได้นะคะ เท่ากับว่าถ้าเอามาเป็นส่วนลดเพิ่มเนี่ย รถคันนี้ ลูกค้าก็จะได้รถคันนี้ไปในมูลค่าแค่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้เป็นเป็นเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเล่น เอ็ม พี สาม ได้นะคะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ สีดำนะ ไมล์นะคะอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ รถคันนี้ไมล์น้อยมากๆนะคะ ข้างในยังใหม่อยู่เลยนะ ตรงนี้ยังมีพลาสติกอยู่เลยนะคะกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะคอมเมนต์ฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะหรือว่าจะติดติดต่อเข้ามาหาแนนก็ได้นะคะหรือลูกค้าอาจจะสนใจเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะคะก็สอบถามเข้ามาได้เช่นกันนะคะเดี๋ยวแนนจะติดต่อกลับไปนะคะสำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะอันนี้มือจับจะอยู่ด้านบนนะคะรุ่นนี้ ก็กว้างนะคะกว้างมากๆเลย เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะสีดำ ยังใหม่อยู่เลยนะคะไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีอะไรเลยนะคันนี้ยังใหม่มากๆส่วนด้านท้ายนะคะอย่างที่บอกค่ะเป็นสเกิร์ตนะคะตัวนี้เป็นแต่งนะคะท่อคู่แต่เป็นท่อหลอกนะคะตรงนี้ ด้านในนะคะกว้างมากใส่ของได้ เยอะเลยนะคะตรงนี้มีไฟด้วยนะคะอันนี้ไว้ใส่ด้านบน นี้นะคะเพื่อที่จะวางของได้เพิ่มอีกนะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้นะคะสวยถูกใจบ้างไหมเอ่ยนะคะถ้าเกิดลูกค้าสนใจนะคะฝากเบอร์โทรให้แนนได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวแนนจะติดต่อกลับไปนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แนนก็พาชมเจ้า Suzuki Swift ไปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแนนจะพาชมรุ่นไหนนะคะต้องติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ